สวัสดีจ้าตอนนี้กับอยู่ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญนะคะวันนี้น้องพลอยก็จะมา เก็บบอกหอยพี่น้องเก็บบอกหอยเชอรี่ด้วยจ้าทีหน้าติ๊กไทยอันลง YouTube แม่จ้าตอนนั้นกินหอยเชอรี่ก็มาเก็บอยู่นี่ละจ้าน้องพลอยก็มานั่งด้วยจ้ามื้อนี้บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องบรรยากาศแบบดีน้องพลอยก็สิมาเล่นน้ำด้วยจ้าอันนี้น้ำมันขึ้นแล้วด้วยจ้ามันก็สิท่วมนี่หนทาง แต่มันก็มีทางมาอยู่ด้วยจ้ามันก็บ่ท่วมเบิด
ว้าววิวบรรยากาศเอาวิวบรรยากาศปานนานมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
ป้าเบิ่งหลังคามัน
มีควายนำ
ครับ
ถ่วมหลังคา
โอ้มากับผู้ใดครับนี่
สวัสดีครับ
น้องยัง
สองติ๊กบาทผ้าลุยครับ
สวัสดีครับสองติ๊กบาทพาลุยครับ
น้องเที่ยววะครับนี่เออ
มึง มึง มึงไม่เก็บบอกหอยเด้ไม่เก็บบอกหอยเบิ่งสุดเบิ่นเบิ่งสุดหมด
น้องทิวน้องเท่ สุดเก็บบักหอยไอายไป
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่
ใส่กระตาลูกกระตา
มันถ่วมมันทางได้เลยพี่น้อง
กระตาหยิบเอากระตาลูก
แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งแม่เบิ่ง
ฮะ จ้าอันนี้เป็นเป็นหนทางเก่าเข้าเจ้าเข้าเจ้าบ่บ่นั่นแล้วบ่อยู่บ่บ่บ่ใส่งานแล้วเนาะมันไปใส่เส้นเทิงๆพูดตรงอัน สะพานพุ่นเนาะค่ะ
แม่
ไปเดี๋ยวเอากระตากระตาเอากระตามาเก็บบักหอย
แม่เพียง
จ้าโอ้ยเบียร์
จ้าเดี๋ยวนะเข้ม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 
น้ำทะเลเข้มมอน้องพาย
มันถูกมากแล้วกัน
นี่จ้าสลายจ้า
โอ้พี่น้อง สาหร่ายพวงองุ่น
เย็นสดชื่นมากเลยครับ
ทะเลก็สิมีทะสาหร่าย
ทะเลแดดใสมาก เบิ้งพี่น้องภูเขาบุญ
ภูเขารู้สึกว่ามันไก่น้องพลอยมากเลยนะจ๊ะ
พี่น้องว่าหลังคาหลังคาเฮียนข้าเจ้าหลังคาเฮียนข้าเจ้า
มันไก่น้องพลอยมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง น้องน้องพลอยนึกว่าภูเขาที่มันมีอันนั้นน่ะแม่นบ่จ้ะ อันนี้ยังเกาะไดโนเสาร์แม่จ้า
ไดโนเสาร์
นึกว่าอันอันนี้อยู่บ้านซี่แก้วเด้อจ้าก็บ่ได้มาไกลจ้านี่ช่วงโควิดนะจ้า โอ้ยสบาย
เย็นดีไหมคะ
โอ้ยมีอยู่จ้าโอ้ยยังว่ามียัง
เย็นดี
เย็นจ้า พี่น้อง
ฟิน
พี่เวอร์โอ้
เอออากาศอากาศเย็นเย็น
ยพี่น้องว่าจะจูว่าจะจูว่าจะจู อื
หืม
มเออ
แกล้งเก่งเนาะได้ยืนกันกันนะ <laughs> น้ำซ้ำนี่นะ
ต้องมีแต่น้ำแหละค่ะท่านผู้ชม
ไป หนูจะลอยน้ำให้ดู วู้
น้ำวนน้ำวนน้ำ
ว่าหนูประกล้าพูดเด้
เกือบเกือบเกือบ
สาหร่ายด้วยนะคะ
เกิด เกิด
สาหร่ายลูกยา
ว้าเกิดไปที่พี่น้อง ดีมีดูต้นต่อต่อดีดอดอดอติน
เดี๋ยวเรามานั่นนะคะ นี่สาหร่ายพ่วงละด้วยค่ะจมน้ำ
ด้วย เตี้ยนะคะมันก็ไม่ได้ลึกนะคะ
ไม่
ลึกมันไม่ได้อันนี้คือมันอย่าง
ไม่ลึก
ไม่ลึกแต่ตรงนั้นหนูว่ามันน่าจะลึกนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่ลึก
ลูกหัวลิบมาก
เรื่องหวานพ่อยความหัวลิบมา
อันนี้มันจะเป็นทางเก่า
อ่าไหนยืนขึ้นดู ยืนขึ้นดู ยืนขึ้นดู
นี่ค่ะเท่านี้เลย
ว้าย
นี่ค่ะมันถ้าถ้า
เท่านี้
บ่เลิกน้องก็บ่แม่น้ำ
หนูว่าถ้าถ้าจะ
จำนี่
แบบซ้ำนี่
เลยเอิ่มถนนเก่าเนี่ยที่น้ำมัน
เล็กหน่อย
เบิ่งไอ้พอ
ท่วมใช่ไหมคะ
จ้ะ
อยู่ป่า
หนูว่ามันน่าจะลึกนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้หนูเล่น
เป็นไงเย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นดีไหม
หนูเล่นแล้วมันขุ่นแล้วหนูไม่รู้ว่ามันมันจะเท่าไหร่หนูน่าจะดูได้นะว่าเห็นไหมนี่มันก็จะใสอยู่นี่ไง
เปลี่ยนบรรยากาศ อืม อืม
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวจะหาบอกหอยเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ
หอยแข้ง
อ๋อ
ป่ะ
เมียนจ้ะพี่น้องแต่พ่อคือบอกเห็นหมกหอยพี่น้อง
หึ พามาเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวสิพาไปหาบอกหอยบานนี่
อุ้ยอุ้ย ปลาปลาปลา ที่มันต่อที่หันปลา
แม่ลาจำได้ละเคยมาครั้งหนึ่งแต่ที่จริงเนี่ยมันจะเป็นผู้เด้
เนี่ย เราเห็นปลาพอน
อืม
แล้วตอนนี้มันคือไม่เป็นผู้
ไงหนึ่งอุ้ยปลา
มันคนละหม่องคนละจุดเฮาเฮาบ่ได้ลงหม่องหัน
เอาบ่
โอ้ my god ปลาทอง
แม่น
เฮาอยู่ใส่ตอนนี้เฮาอยู่พี่บ่
มองถนนสะพานแม่นจ้ะ
โมเมนแท่งพูน
พูนพูนคุณ
หอยกาบอย่าไปเก็บหอยกาบไว้แม่
เที่ยวหันหนามาไปอยู่น้ำหนองเทที่หันหนามาแม่ให้แม่
แม่อยาก จ๋า
ความสุขของเด็กๆค่ะ ไอ้กับคนมาอย่างที่เดียวสงสารเนาะแต่ว่าจะผ้ามาตะโดนแล้วแต่ว่า
ทุกการย้อนหลัง
แล้วพาเด็กหน่อยมาหย่อนหลังเนาะ
ขอบคุณนะที่คนสวยนะคะ
ขอบคุณแม่เจ๊ทุกคน
ที่พามาเล่นน้ำในวันนี้นะคะ
ถ้าเมื่อใดอยากมาอีกอะมาหน้าทุกคนเคยอีก
ทุกมือเลยทุกมือเลย
มือมือหน้ามือเลยทุกมือเลย ทุกมือ
บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาเนี่ยค่ะ อันนี้ที่เราจอดรถนะคะ จอดรถลงแล้วก็จะเป็นนี่
แม่มาหาหินมองนี่เด้อมาหาหินกันนี่เด้อ
อุ้ยบรรยากาศกว้างขวางแห้งค่ะ อ่าเด็กๆขึ้นกันเลยค่ะ
อุ้ยทุกคนมันใสมาก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง เล่นน้ำตะเวนตะวันตกดินพอดีมานี่ มามาบรรยากาศแบบ สดชื่นเนาะค่ะ เอาบรรยากาศแถวแถวสระน้ำมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปหาบักหอย ถนน
เรือไปไปยกหินกัน
อ๋ออย่าวางสาวคือรถให้ป้าแนะครับ ไป
อะไรแม่
นี่เป็นถนนเก่าเนาะค่ะ เป็นถนนเก่าที่เขาเจ้าบ่ใส่เส้นทางนี้แล้ว
แม่เพนน่ะ
จ้าจ้าว่าจังไงลูก
เราเราจะไปเก็บตรงไหนหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเพื่อนสิพาไปพูดพูดพูดใดพุ่นเฮ็ดกุ้มมุงกุ้มมุงอยู่นั่น
ไปเลยพี่น้อง
ฮะ พูดใด
ปลานวลหน้าที่พี่น้อง
แม่นอยู่บ่
ชิซูเปอร์ได้นั่น
ว้ายแม่นอยู่บ่นั่น
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์หาหยังเนาะ
คนดังได้นะคนดัง
ดังไฟบ่
หอยเซอร์
น้องพลอยก็เล่นน้ำแล้วเด้อจ้า
เขาเล่นน้ำแล้วแล้ว เขาก็สิไปเก็บบักหอยเชอรี่
เอิม น้องพลอยก็บ่ค่อยอยากเล่นแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวสิเป็นไข่จ้ามือน้องพลอยก็เปื้อนแล้วน้องพลอยก็อยากไปหาหอยบัดนี้พี่น้องเนี่ยมันได้กินได้ยากกว่าพี่น้อง
นี่
ไปดูกันเลย
นี่แหละ เพิ่นอยากมาเล่นน้ำนำไปเก็บหอยนำ
น้องพลอยน้อง น้องพลอยสีมากหอยแข้งนะจ้าแล้วก็หอยอย่างก็หอยนางรมนะคะ
หอยโข่ง หอยกาบ
หอยกาบเป็นยังไง
หอยเล็บมาอันที่เขาไปเก็บมันนะมันปักปักอยู่ดิน
เออเดี๋ยวจะไปเบิ่งว่า
อ๋อ
มีหอยหยังแหน่ให้เราเก็บ
ไปดูกันเลย
นะคะ
ไปกันเลยค่ะ
อ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำได้แล้วมัน
วันชูชีเฮกุ้งจีกุ้งจีกุ้งจีเงี้ยเงี้ยเงี้ย มาแล้วอีพ่อคอย อีพ่อคอยยาวมาก
อะไรจ้ะ เห็นไรปะ
แต่ร้ายบ่พ่อ ขอบัง บักหอย
นี่ยัง
หอยเชอรี่ด้วยค่ะแม่
โอ้ยนั่นนี่หอยหน่อยนึงก็บ่บ่แน่นั่น
ไหน โอ้หน้าตาใจ
มาใส่สอบ
เอาคือบ่ใส่สอบรถเลย เริ่มได้หลายแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว หอยหอย เอาคือเฮ็ดบาปลูกข่อยได้อีพ่อบาทนี่เอ้านี่
แบกหอย แหวก มันจะไปหนักอะไร
ไป
ครับท่านผู้ชม
<laughs> มานี่แหละลูกอันบ่าวนอนหน้าต้องห้ำมาหากินได้นะลูกขึ้นไป
หาหอยไปขาย
เอาขึ้นรถมาได้ละบาทเอาส่งลูกข่อยแม่
หาหอยไปขาย
พ่อคุณ
หาหอยไปขาย
ได้กินเองแล้ว
ฮะ
ภารกิจหาหอยขมไปขาย
ยั่วเอา ป้าเราสิเอาอันนี้ล่ะไปตักตักเทียมันมีเราสิมาสั่นอันนี้เอาไปไว้
ตักหอยอ่า ครับผมไปเดี๋ยวเราไป
ทำไมมันมาอย่างนั้น
อีกจุดหนึ่งเนาะที่มันมีหอยหลายๆ
แม่จะ มองนี่ก็คือสิเป็นมองเล่นน้ำของเด็กหน่อยจ้ะ
แม่นจ้ะ
บางทีหนทางกองผีน้ำมันถ่วมแล้วจ้ะ
ไปทางคุณมันจะเป็นโหด
ไป
แล้วมองหันมันก็สิมี
หิน
โขดหิน
หอยมากมายเลยจ้ะ
คุณโหดหินหลายเด่นบ่
โอเค
แต่มันสิมีโขดหินคือจังแน่เนยจ้ะนา
ได้
เออ
รอเธอไปถ่ายเอ็มวีพี่น้อง
<laughs>